คิดเยอะ วิตก เครียด เวลาจะจ่ายเงินอะไรออกไปรู้สึกกลัวเงินหมดกลัวไม่มีจ่ายแต่ละอย่างเข้ามารู้สึกว่าจะต้องจ่ายอีกแล้วใครเป็นแบบนี้บ้างคะ แก้มเข้าใจความรู้สึกนะเพราะแก้มก็เคยเป็นมาก่อนนะคะ แต่วันนี้นะแก้มรู้สึก happy และ enjoy ในการจ่ายมากๆ หลังจากที่แก้มมารู้เครื่องมือกฎแรงดึงดูดที่ชื่อว่าเกมแห่งความร่ำรวย ทุกคนรู้ป่าวว่าทุกๆการจ่ายออกไปนะแก้มสนุกมากๆ ยิ่งจ่ายออกไปเท่าไหร่นะคะ เงินก็จะยิ่งหลั่งไหลกลับมามากเท่านั้น เกมนี้มันคือการสร้างยกระดับความร่ำรวย สร้างจินตนาการในการจ่ายนะคะเกมนี้เนี่ยยิ่งใช้ยิ่งสนุกยังไงคะ เวลาใช้เนี่ยใช้ให้หมดในวันเดียวนะคะ อยากซื้ออะไรก็ซื้ออยากได้อะไรก็จ่ายได้เลย เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จักรวาลจะจัดเงินมาให้คุณมากกว่าเดิมอีก แล้วเกมนี้นะ มีคนได้รับผลลัพธ์เยอะแยะมากเลย นี่เครื่องมือนี้เลย เกมแห่งความร่ำรวยนะคะ ชื่อว่า The Secret to Money นะคะ เป็นสนุกในการจ่ายทำให้คุณรู้สึก ไม่คิดเยอะเหมือนเมื่อก่อน ไม่คิดเล็กคิดน้อยในการจ่ายออกไป เพราะเรารู้ว่าทุกการจ่ายมันคือความสุข ทุกการจ่ายมันคือความเพิ่มพูนให้กับผู้คน แล้วเงินจะหลั่งไหลมาหาคุณอีกมากกว่าเดิม ฉะนั้นใครสนใจก็ลองจิ้มตะกร้าสินค้าไปดูนะว่าแอปนี้มันเจ๋งขนาดไหน รวมถึงตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่ซื้อหนังสือแล้วมี audio book แจกให้ฟรีในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วย และเดี๋ยวมาพบกันนะคะ